ครับ มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดนี่ครับ มอเตอร์เครื่องซักผ้า เพิ่นเอิ้นว่ามอเตอร์มหัศจรรย์ครับ มันเป็นจั่งใด เพิ่นว่ามันใช้กับไฟโซลาร์เซลล์ก็ได้ แล้วใช้กับไฟฟ้า ไฟบ้านเฮาก็ได้นะครับเนาะ ครับ ใช้แบตเตอรี่ก็ได้ว่าซั่นว่า เห็นเพิ่นเฮ็ดเป็นไดร์ปั่นไฟก็ได้เด้ครับนี่ เห็นนั่นฝรั่งเพิ่นเฮ็ดเนาะครับ ประเทศนอกเพิ่นเฮ็ด เฮาสิมาลองมาเฮ็ดคือเพิ่น มันสิได้บ่น้อ เพิ่นเฮ็ดไฟมาใช้แหมครับ ใช้ง่ายๆ ไฟออกดีๆ ว่าซั่นว่า จั่งซี้ก็มันก็บ่ได้เสียค่าไฟแล้วครับ เฮาสิลองเบิ่งเฮ็ดคือเพิ่น มันสิได้บ่น้อครับน้อ มาเฮ็ดไปนำกันครับ ครับ เฮาก็มาไล่สายเพิ่นครับ หน้านี่สิเป็นสายสองถ่านนะครับ สองอันนี้นะครับ แต่ว่าสายมัดข้าวต้ม มัดข้าวต้มอยู่ข้างในนี่ครับ แต่ว่าสิเป็นสายใดเนี่ยครับ มันต้องมีจังว่าจักสายละหนึ่ง สองสาย สองสาย สามสาย สี่สาย ห้าสาย โอ้ เป็นจั่งใดเนาะบัดนี้เนาะ เอาต่อลองเบิ่งครับ ครับ เฮาเอาโอห์มวัดเบิ่งแล้วนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นลังถ่านนะครับ สองเส้นนี่ครับ อันนี้ก็เป็นสองเส้นนี่นะครับ เส้นน้อยๆ นี่นะครับ เป็นโอเวอร์โหลดนะครับ โอเวอร์โหลดเฮาบ่ต้องต่อก็ได้นะครับ เผื่อเฮาต่อรองนะครับ อันนี้เป็นสายมัดข้าวต้มนะครับ อันนี้ก็เป็นสายมัดข้าวต้ม แต่ว่ารอบมันน้อยนะครับผม รอบมันหลายนะครับ รุ่นตัวนี้ อันนี้ก็เป็นหัวมัดข้าวต้มเหมือนกันนะครับ เฮาสิต่อแบบนี้ครับ ต่อแบบนี้เด้อครับ ว่ามันสิลองได้บ่ ไฟนี่แหละครับเนี่ย ไฟแบตเตอรี่เฮานี่ครับ หรือว่าสิลองไฟฟ้านะครับ ไฟมันกินเท่าใดจ้ะครับ ไฟมันกิน ไฟอหย่างนี้ ไฟ 230 โวลต์ และ 240 โวลต์ ว่าซั่นนะ ป๊าดโถ มันสิหลายแท้หั่นนี่พี่น้อง กินได้ทั้ง AC DC แล้วหั่นวะ โอเคครับผม เฮาติดต่อเบิ่งนะครับเนาะ เอาต่อจั่งซี้ครับ เอาสายลังถ่านสายหนึ่งนะครับ มาต่อกับฟินหัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มาต่อกับหัวมัดข้าวต้มหัวหนึ่ง แล้วก็หัวมัดข้าวต้มหัวหนึ่งก็เอาไว้ถ้าไปเข้าไฟนะครับ ส่วนลังถ่านลังหนึ่งก็เอาไว้ถ้าเข้าไฟนะครับ เฮาสิลองเบิ่งเป็นไฟ 220 ก่อนว่ามันสิใช้ได้แท้บ่นะครับเนาะ ครับ เฮ็ดคือเพิ่นเฮ็ดเบิ่งครับผม ครับ เฮาก็ต้องสินะครับ เอาลังถ่านเส้นหนึ่งเข้ากับหางหัวเมน เอ้ย หัวมัดข้าวต้มนะครับ แล้วก็หางมัดข้าวต้มก็มาเข้ากับสายไฟนะครับ สายไฟบ้านเฮานี่ครับ แล้วก็ลังถ่านเส้นหนึ่งก็เข้ากับสายไฟบ้านเฮา แต่เฮาสิใช้สไลด์นะครับ สไลด์เร่งไฟตามสปีดไฟไปนะครับ มันสิบ่อันตรายนะครับผม เฮาเสียบลองเบิ่ง เสียบไฟบ้านเฮาครับ ไฟบ้านเฮานะครับเนาะ ครับ เฮาลองเร่งครับ ขึ้นมาประมาณ 50 โวลต์นะครับ แล่นแล้วครับ หมุนแล้วครับ ครับ มันสิได้ 220 โวลต์นะครับ เขียนไว้นะครับ ครับ แล่นหันอยู่ครับ โอ้ แล่นดีนะครับ เฮาก็ลดไฟลงมานะครับ ก็สิดับ นี่คือไฟฟ้า 220 บ้านเฮานะครับ ใช้ได้อีหลีครับผม ครับ บัดนี้เฮาสิลองไฟ DC นะครับ บัดนี้เฮาสิมาเทสเป็น DC นะครับ เพราะว่า DC นี่มันสิไปใช้กับแผงโซลาร์เซลล์ได้นะครับ มอเตอร์ตัวนี้นะครับ เพื่อไปใส่หม้อแบตเตอรี่นี่ได้นะครับผม นี่แต่ว่าเฮาสิใช้ไฟ 220 แปลงมาเป็น DC ถ้าแปลงเป็น DC เฮ็ดจั่งซี้นะครับเนาะ เอาไดโอดบริดจ์นี่ครับ คำว่า AC นี่ครับ เข้ากับไฟฟ้าเฮาเนี่ยครับ เข้ากับไฟฟ้าผ่านสไลด์มานี่ครับ บวกลบกับเข้ากับมอเตอร์นะครับ เข้าคือเก่าแหละครับ อันนี้เฮาสิเสียบลองเบิ่งว่าใส่ DC มันสิหมุนบ่ครับ เอาไฟเข้าไป หมุนครับ หมุน อาจสิหมุนเร็วกว่าไอ้ AC อยู่นะครับ ขึ้นมาแค่ 50 โวลต์ก็หมุนเร็วแล้วครับ 150 โวลต์ก็หมุนเร็วแล้วครับ 220 โวลต์หมุนคือกันครับผม ใช้ได้ทั้ง DC ทั้ง AC นะครับ มอเตอร์มหัศจรรย์เพิ่นนี่ ใช้ได้อีหลีครับผม บัดนี้เฮาสิมาลองเบิ่งกับแบตเตอรี่เบิ่งว่ามันสิหมุนได้ส่ำใดนะครับ เพราะว่าแผงโซลาร์เซลล์บางทีมันก็โวลต์บ่สูง หรือว่าเป็นไฟหมุนเวียนมันอาจจะไฟบ่สูงนะครับ ว่ามอเตอร์ตัวนี้มันสิหมุนได้บ่ เฮามาลองเบิ่งครับ ลองเบิ่งหม้อแบตเตอรี่สองลูกนะครับ 24 โวลต์ ต่อเป็น 24 ต่อจั่งใด เฮามาต่อแบตเตอรี่เป็น 24 โวลต์นะครับ สองลูกเป็น 24 โวลต์นะครับ ลูกละ 12 โวลต์ครับ ครับ การต่อหม้อแบตให้เป็น 24 โวลต์นะครับ ลูกเดียวมันเป็น 12 นะครับ เฮาเอาบวกมาใส่ในลบนะครับ ลูกนี้ก็สิกลายเป็นบวกนะครับ พอถ้าเฮาเอาลูกนี้มาใส่นี่ เอาบวกมาใส่ลบตัวนี้ ตัวนี้ลูกนี้ก็สิกลายเป็นลบนะครับ นี่ก็คือสายลบนะครับ นี่ก็คือสายบวกนะครับ อันนี้เฮาก็สิลองแบบนี้ครับ สายบวกนะครับ สายบวกมาใส่กับสายฟินมาข้าวต้มนะครับ ข้าวต้มนะครับ อันนี้เฮาสายลบมาใส่กับสายแปลงถ่านนะครับ เฮาสิลองเบิ่งครับ มันหมุนบ่ครับ ปึ๊บ หมุนอยู่ครับ หมุนอยู่ครับ ครับ หมุนสิแฮงบ่ หมุนแฮงบ่นอ บ่มีมือจับเนาะ <laughs> เดี๋ยวจับเบิ่งกัน ก็ถือว่าแฮงอยู่ครับ แฮงพอสิหมุนพัดลมไปอยู่ครับ 24 โวลต์นะครับเนี่ย 24 โวลต์ครับ นี่คือเป็นไฟแบตเตอรี่ 24 โวลต์ ถ้าเฮ็ดพัดลมหมุนได้อยู่ครับ 24 โวลต์นะครับ แต่เราต้องใส่แบตถึงสองลูกนะครับ ใส่แบตถึงสองลูก ถ้าใส่แผงโซลาร์เซลล์ก็ โอ้ ก็ต้องใส่ถึงสองแผง 24 กับสองแผงพุ้นแหละครับ 12 โวลต์ครับผม ครับ ก็ใช้ได้อยู่เนาะครับเนาะ มอเตอร์นี่เฮ็ดได้อยู่ครับผม แต่ว่าเฮาสิเฮ็ดคือเพิ่นเฮ็ดนะครับ เฮ็ดให้มันมีไฟออกเองใช้เอง เฮาสิเฮ็ดได้บ่ เฮ็ดจั่งใด สิให้มันกินไฟหน่อยๆนะครับ กินไฟ 12 โวลต์ เฮ็ดจั่งใด เฮาสิพากันเฮ็ดครับผม มาเฮ็ดเลยครับ แบบนี้มันกินไฟหลายโพดนะครับ ใส่แบตตั้งสองลูกบักใหญ่ เฮาสิเฮ็ดให้มันกินไฟหน่อยๆ ใส่แบตน้อยๆนะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใด เฮาจั่งมาฝึกเฮ็ดนำกันนะครับ ว่าคนไทยบ้านเฮาสิเฮ็ดได้บ่เนาะครับเนาะ ก็ลองมาเบิ่งคนไทยเฮ็ดเบิ่งเด้อครับเด้อครับ กับผมมนต์แสนแก่นสอนสิพาเฮ็ดครับผม ครับ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าจั่งค่อยมาเฮ็ดต่อเนาะครับเนาะ